เลือกโรงงานผลิตเครื่องสำอางและอาหารเสริมที่ใช่ ควรเลือกจากอะไร การเลือกโรงงานที่เหมาะสมเป็นก้าวแรกที่สำคัญ ต่อไปนี้คือ ห้า ปัจจัยหลักที่ควรพิจารณา หนึ่ง. มีมาตรฐานการผลิตเช่น จี เอ็ม พี
ไอ เอส โอ
สอง สองเจ็ดหนึ่งหก หรือ เอช เอ ซี ซี พี เพื่อรับประกันกระบวนการผลิตที่ปลอดภัย สอง. มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ เลือกโรงงานที่มีประสบการณ์ในการผลิตสินค้าประเภทที่คุณต้องการ และมีทีมวิจัยและพัฒนาที่สามารถสร้างสูตรเฉพาะสำหรับแบรนด์ของคุณได้ สาม. บริการครบวงจร One Stop Service โรงงานที่ให้บริการตั้งแต่การพัฒนาสูตร ออกแบบบรรจุภัณฑ์ ไปจนถึงการยื่นขออนุญาตจะช่วยลดภาระและเวลาในการจัดการของคุณ สี่. ความโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ ควรเลือกโรงงานที่มีสถานที่ตั้งชัดเจน และยินดีให้คุณเยี่ยมชมกระบวนการผลิตเพื่อความมั่นใจในคุณภาพ และความโปร่งใส ห้า. ความยืดหยุ่น และเงื่อนไขการผลิต ควรตรวจสอบว่าโรงงานสามารถรองรับปริมาณการผลิตที่คุณต้องการได้หรือไม่ และมีความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนตามความต้องการของตลาด การเลือกโรงงานที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ จะช่วยให้คุณสามารถสร้างแบรนด์เครื่องสำอาง หรืออาหารเสริมที่มีคุณภาพ และตอบโจทย์ตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณมองหาโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานและบริการครบวงจร Amarin Pharma และอมรินทร์อินโนเวทีฟพร้อมช่วยสร้างแบรนด์ที่มีคุณภาพให้กับคุณ เริ่มต้นความสำเร็จไปด้วยกันวันนี้